วันนี้ผมแจกเงินคนละ 10,000 บาท เพื่อเล่นซ่อนแอบในสนามเด็กเล่น 1 ใน 3 ใหญ่ที่สุดในโลก 7 คนที่แอบ 1 คนที่หา มีเวลาเพียงแค่ 1 ชั่วโมง มาดูกันว่าวันนี้ใครจะชนะ My Mate Nate สวัสดีครับ ผมมาเนทนะครับ วันนี้เรามา
ทั้งทีม
ทั้งทีม อันนี้ไม่เกือบ อันนี้ทั้งทีม
ได้เดี๋ยวทีม
ใช่ผมจะบอกว่าเรากลับมานี่คือคลิปแรกที่เราถ่ายมาใน 3 อาทิตย์เลย เพราะว่าผมพัก 2 อาทิตย์เพื่อขึ้นชก 10 Fight 10 โดยชนะไปแล้วและตอนนี้ อันนี้คือ โอเค บอก อันนี้คือคลิปแรกที่เรากลับมาและไทย แล้วก็บอกเลยต่อไปนี้มีคลิปโคตรมันเลยนะครับ แต่ว่าพอเราพักแล้วพอเราต่อยชนะแล้ว สิ่งที่เราอยากทำคือคลิปง่ายแต่สนุกมากก็คือซ่อนแอบ นี่
คราวที่แล้วแพ้นี่หว่าคราวที่แล้วเสียหลายหมื่นนะ
นี่แบบเหมือนว่า
เก็บกดไง
ไม่ได้ถ่ายคลิปนาน
ถ่ายตั้งนาน
ได้ก็คืออยากจะเล่นซ่อนแอบสนุกสนุกแต่ครั้งที่แล้วเราเล่นซ่อนแอบที่ Mega Harborland Central Westgate ผมเหลือแค่นิดเดียวเอง ไม่แน่ใจว่าเขาจะอยู่ตรงไหน แต่ครั้งนี้เรามาที่ Mega Harborland Seacon Bangkae นะครับ ผมมาแก้ตัวก็คือนี่แหละเงินแล้ว กติกาคือคนละ10,000คุณมี 10 นาทีที่จะแอบ ผมมี 1 ชั่วโมงในการหา ใครที่รอด 1 ชั่วโมงก็คือเก็บ 10,000ไปเลย ไม่ต้องพูดมากแค่นั้นก็พอ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10,000
จ้า
พอแล้ว
ไปแล้วครับได้แล้วครับ ไปหาที่แอบหาที่แอบหมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น
พี่บอยจะแบบตรงไหน พี่บอย เดี๋ยวผมรอพี่เอ็มก่อน ครั้งนี้แล้วผมก็ให้พี่เอ็มได้ตังค์ครั้งนี้พี่เอ็มต้องช่วยผมแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
4 5 6 7
มาครับ
ไปแล้ว
โอ้โหผมคนสุดท้ายเลยเหรอเนี่ย
ใส่เป๋าก่อนใส่เป๋าก่อนเลยใส่เป๋าก่อนเลย ครั้งนี้มันต้องเป็นของเราอีก
มา
7 8 9 10 เอ็ม
เรียบร้อย
3 4 5 6 7
มาไปดีกว่าทุกคน แม่อยู่ดี อยู่ดีๆก็มีแววว่าจะได้เงินนะครับทุกคนวันนี้
8 9 10 เพียวคนสุดท้ายเพิ่มอีก5ผ่าน1 2 3 4 5
เพราะว่า
ไม่รู้เพียวคนสุดท้าย
โอเคคนสุดท้าย
โอเคสู้ๆนะเพียว
คนสุดท้ายได้15,000
<laughs>
เฮ้ยพี่ชาบ พี่ชาบ ขออวดหน่อย
ตามมาทำไมเดี๋ยว
ได้15,000จ้ะ
10 นาที คุณมี10 นาที
เฮ้ยพี่ชาร์ป เรามีเวลาตั้ง10 นาที
เดี๋ยวค่อยแอบก็ได้ใช่ไหม
เราหาอะไรเล่นกันไหม เราหาอะไรเล่นกันไหม
ตอนที่เดินตรวจเมื่อกี้เห็นอยากเล่น
มา
โอ้ หมุนหมุน เฮ้ยพี่บอย
ตรงไหน
เฮ้ยนี่คืออะไร
อันนี้เขาเรียกว่าโซนกระต่ายกระเต่ามันจะแข่งกันมันมี2รูเนี่ยเห็นไหมมันมีรูนี้ แล้วก็มีรูนู้น
ไอ้กระต่ายกระเต่าด็อกแดกด็อกแดก
ใช่เอาปะล่ะ สักตาก่อนไหมล่ะก่อนไป
ตอนนี้ผมงงมากนะครับฟังเสียง ดูฟังเสียงดีๆ เฮ้ย อันนี้คือเล่นอันนี้คือแอบ คือเขาเหลือแค่5 นาทีที่จะแอบแต่ผมได้ยินเสียงเล่นอย่างเดียว นะแล้วแต่พวกเขาถ้าเขาเล่นก็เล่นโอเคก็เหลือ5 นาที
ไปดิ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 เฮ้ยเรากดก่อน
ไปดิ
ไปดิไปดิ
ไปดิ
ไปดิไปดิโอ้ยอันนี้ขึ้นยากโอ้ย เดี๋ยวโคตรแบบ adventure อันเนี้ย โอ้
เอาสไลด์ลงดิ
โหแต่แบบเป็นเกลียวเลยนะพี่
ลองลงมา
ลองดูนะ ระหว่างไปแอบ เราก็เล่นกันก่อน ไอ้เหี้ยโคตรเสียวเลย ว้าว
ชนะวิที่ MEGA HarborLand ของ Seacon Bangkae นะ มันใหญ่และมันดูน่าสนุกมากเลยนะครับใครมีโอกาสที่มาเล่นก็เชิญชวนมาได้นะครับน่าสนุกมาก
พี่ชาบขึ้นบนเหรอ ข้างบนมันมีโซนเด็กเล่นนะข้างบนอ่ะ เฮ้ย อะไรอะเราอะไรอะเร็วพี่จะหมดเวลาแล้วเร็ว เดี๋ยวเนทมา10,000นะเว้ย
นี่ครับเจอบ้านบอลแล้ว เจอแล้วครับแต่ลึกอยู่นะเนี่ยครับดู บ้านบอลลึกมาก ผมต้องการบอลต้องการบอล ต้องการบอลไปตรงนี้เยอะ
ถ้าเนทมาจากทางนี้ใช่ปะ เราจะเข้าตรงนี้เลยเว้ย
เราจะตรงนี้เลยเนทไม่ทันมองหรอก
ขณะที่เรารอให้ทุกคนแอบคืออยากจะบอกแฟนคลับทุกคน ขอบคุณสำหรับเสียงเชียร์เสียงกำลังใจตอนที่ขึ้นชกแล้วนะครับขอบคุณที่รอ และขอโทษอีกครั้งที่เราไม่ได้อัพคลิปประมาณ2 อาทิตย์แต่ต่อไปนี้เรากลับมาเต็มที่นะครับคือมีคลิปสนุกมากเลยนะครับแต่คลิปแรกอยากจะเล่นอะไรแบบง่ายๆสนุกๆก็คือซ่อนแอบนั่นเองนะครับต้องแก้ตัวด้วยแก้มือด้วย
โอ้โหกูจะไปได้ไหมเนี่ย โอ้ย แป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยว ขอปีนก่อน โอ้โห
ตรงนี้เนทน่าจะไม่ค่อยเห็น แหละ มั้ง
เอาไงเนี่ย
แล้วเดี๋ยวพี่ยกตรงนี้มาปิด
แค่นั้น
ใช่ เรา เอาอะไรปิดหัวข้างบนให้ด้วยนะ
ได้เดี๋ยวเลโก้ปิดข้างบน เฮ้ยชั่วโมงนึงนะเว้ย อยู่ได้ใช่ไหม ตัวต่อเขาไม่พังใช่ไหม
แข็งแรง เอามาปิดเลยพี่ โอ้ โอ เค ผมอยู่ในนี้แหละ โอเค ได้
แอบไม่ได้ครับ ต้องหาคนมาช่วย บอลมันไม่สามารถกบตัวได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้แอบได้หรือเปล่า ตรงนี้แอบได้ครับ ผมเปลี่ยนจากตรงนู้นมาเป็นตรงนี้ครับนี่มันสามารถมุดได้ มันสามารถมุดได้
นอนนี่เลยเป็นแนวราบเป็นแนวราบเป็นแนวราบ คือเนทอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเรานอนตรงนี้เลยดีกว่า คือยังไงก็ไม่เห็นแน่นอน เสียวว่ะ
เหลือ30วิสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่ทางเข้าแล้วดูว่ามีใคร30วินะ เหลือนิดเดียว30วิพร้อมสิ่งที่ผมลืมบอกคือที่ MEGA HarborLand Seacon Bangkae อันนี้คือสนามเด็กเล่นในร่มติดใน1 ใน 3นะครับใหญ่ที่สุดในโลก สนุกแน่เลยงานเข้า1 ชั่วโมงพร้อมแล้ว เริ่มชั่วโมงพร้อมแล้ว เริ่ม
ไปแล้ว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  ไม่หาก่อนรอดรอดรอด รอดเว้ย ยืนบนอะไรวะฝรั่ง
โอเควางแผนของผม วางแผนของผม วางแผนของผมคือว่าผมเข้าไป
เข้าไปลึกที่สุด บอกแล้วอยู่ใกล้ที่สุดไม่ทันมองเว้ย
วางแผนของผมคือว่าผมจะเข้าไป ลึกที่สุด แล้ว พอ เริ่มจากแสงอันนี้คือปิด เข้าไปลึกที่สุดและหาจากนู่นแล้วค่อยๆมาถึงข้างหน้าสุด เพราะมันไม่น่ามีโอ้มันโคตรใหญ่ผมจะไปทางไหน มันไม่น่ามีใคร อยู่ข้างหน้า
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ เดินผ่านไปแล้วนะคะมองไม่เห็นนะ
ขณะที่เราดูไปทั่วนะ อยากจะบอกทุกคนว่าอย่าลืมไปติดตามช่อง Nate and Me เพราะว่าเกมนี้ผมหาทุกคนในทีมแต่ว่าในช่อง Nate and Me หมีจะแอบคนเดียวและทางทีมจะหาเขาภายใน10 นาทีเพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามช่อง Nate and Me
สภาพของผมตอนนี้ คือ ดูดิ อยู่แบบ มันไม่ใช่ท่าปกติของคนนอนอะ กูมาทำอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเสียงเข้ามาเสียงเข้ามา เสียงเข้ามาครับตอนนี้ เสียงเข้ามาครับตอนนี้
เข้ามาแล้ว ต้องเช็คทุกที่เลย แบบ โอ้โห มีห้องบอล ยังไงมันต้องมีคน แล้วเราช้าไม่ได้เราต้องรีบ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 
ดูท่านั่งดิโคตรทรมาน เพื่อ 10,000
เปิดปิดกล้องแต่ละทีนี่แบบต้องลุ้นนะต้องร้อยเน็ตแบบอยู่ห่างๆเพราะว่าเสียงโกโปรมันดังมาก
คือตรงนี้โคตรใหญ่เลยดู แต่จากมุมนี้ แต่ข้อดีคือ มันต้องลงไปข้างล่างเพราะว่าผมเห็นได้หมดเลยจากที่นี่แหละ ไม่มีใคร นี่ไม่มีใครเหรอ มันไม่ได้ไง แล้ว เฮ้ยอันนี้น่าจะมีคนนะ ผมว่าอันนี้มีคนแน่ เพราะว่ามันดูเหมือนสไลเดอร์เลยตรงนี้ มืดเลยสีน้ำเงิน มีใครอยู่ไหม เฮ้ย ไม่มีใคร โอ้ย
เขาเดินมาแล้ว เขาเดินกลับแล้ว เขาเดินกลับแล้ว เฮ้ยเขาเดินมาผมแล้ว ไม่รู้ว่าเขาจะเดินมาทางนี้ไหม
เฮ้ย ไม่มีใคร ผมรู้สึกเครียดมากเวลามันผ่านไป ใหญ่มาก แล้วทุกคนอยู่ไหน เขาแอบด้วยกันหมดเหรอ ทำไมมันหาไม่เจอ
แต่ตอนนี้ยังไงเนทก็หาไม่เจอ หาไม่เจอแน่นอน โอเคทุกคนตอนนี้ผมคิดว่า ผมต้องไปแอบในที่ที่เนทหาไปแล้วนะเพราะว่าเนทเขาคงไม่กลับมาเช็คอีกรอบหรอก เดี๋ยวเราเปลี่ยนที่ดีกว่า โอ้ย กูจะออกยังไงวะเนี่ย
เขาไปไหนกันหมด เขาแกล้งผมแน่ผมว่านะ พวกเขารวมตัวแน่ แอบที่เดียวกันหมดมั้ง เฮ้ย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 ได้ยินเสียงได้ยินเสียงเมื่อกี้มีคนเปิดกล้อง เมื่อกี้มีคนเปิดกล้อง ได้ยินเสียงโกโปรนะเว้ย ผมได้ยิน
อยู่ไกลมากเสียงอยู่ไกลมาก
มันต้องไปฝั่งนู้นแน่ มันจะไปยังไง มันจะไปยังไงนี่แหละนี่แหละ นี่มีกำแพงแบบเลโก้ที่มันสร้างต้องมีคนแอบข้างหลังแน่ ต้องเช็คทุกที่แบบ ว่า มันไม่มีใครแอบข้างหลังใช่ไหม นี่ กดเข้าไปกดเข้าไป ถ้าเขาอยู่นะ อยู่ตรงแน่ ฮะโอ้ ตกใจ กระจกนึกว่าตัวเอง ไม่ใช่ตัวเองนึกว่าอีกคนนึง เฮ้ยเจอตัวเองเฮ้ย มีไหม โดน เจอแล้ว
โดนจนได้
คนแรกเลยเว้ย
โอ้ยอะไรวะ
เฮ้ยผมหามาเกือบ40 นาทีคุณคือคนแรกนะเว้ย
โอ้
โอ้โห
เฮ้ยนี่ดีนะ
โดนโอ้โหว่าที่แอบดีแล้วนะครับโดนเจอคนแรกแล้ว
แล้วเราบอยมันมีคนรู้ไหมคนอื่นแอบที่ไหน
ไม่รู้
ไม่ทำจริงจริง
ไม่บอก เอาออกไว้ด้วยได้ไหมตอนเนี้ย
ๆไม่ได้ หาวิธีออกเองก็ได้คุณไม่ช่วย ผมว่ามันต้องเป็นคนที่สองแน่ๆ คือ40 นาทีไม่เจอใครได้ยังไง เฮ้ย เริ่มกลางวงแล้วเริ่มกลางวงจริงๆ
พี่บอยคนแรก นี่ผ่านไป40 นาทีแล้ว อดทนไว้อีก20 นาทีเท่านั้นเราจะได้ 15,000 แล้วนะจ้า
เนทอยู่ข้างบน
พี่บอยเจอคนแรกเลย แย่เลย ตัวต่อตัวต่อ แต่พี่บอยไกลลงมานะ เพราะมันอยู่ในโซน little
เฮ้ยเฮ้ยใต้นี้ชาร์ปต้องอยู่แน่ ชาร์ป มีใครอยู่ไหมไม่มีมันต้องอยู่ อันนี้มันเปิดยังไง นี่เปิดยากมาก
เข้าได้คนเดียวพี่เช้าอะตรงเนี้ยครับถ้าเกิดดูตรงเนี้ย
ห้องน้ำไหม มันไม่น่า ห้องน้ำไหม อ่ะเอ็นแล้ว อยู่นี่ อันนั้นใคร อันนั้นใคร
ผมเอง
อ้า ช้า เฮ้ยโคตรเนียนเฮ้ยโคตรเท่เลยช้าไม่เห็นนะ ใช่ ถ้าผมไม่ได้เข้ามาในห้องน้ำไม่เห็นเพราะเมื่อกี้เดินผ่านแล้วแค่เห็นจากสายตานิดเดียว เฮ้ย
ตอนแบบเก็บของคุณไม่น่าเข้ามา
10,000
เฮ้ย
เฮ้ยพี่บอย
จะรอดอยู่แล้วเชียว
ผมลืมเอา10,000อันนี้10,000ใช่ไหม
ใช่
ครบไหม
ครบอันนี้กัน
โอเค ไอ้ยังไม่เอาทิชชู่เฮ้ยเว้ยเรามันเกือบจะหมด ผมลืมเอา10,000ของบอยด้วย
มีคนโดนอีกแล้ว เสียงใกล้มาก เสียงใกล้ผมมาก ต้องอยู่แถวๆนี้แหละ
ฮะ
เอา
10,000เอาคืน
คืนสิ้นเดือนไม่ได้เหรอ
1 2 3 4โอเคครบของคนอื่น
เขาไม่เห็นเราจริงๆว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย มาได้ไงวะ
เห็นนะเขาไม่เห็นเราจริงๆว่ะ
<laughs> เจอแล้วนะเว้ย คุณมาเมื่อไหร่คือนี่คือพอผมเข้าไปลึกกอล์ฟก็เข้ามาไหม
ไม่ผมอยู่ตั้งแต่แรก
ตั้งแต่แรกเหรอ จริงเหรอ ตั้งแต่แรกเลย
ใช่
ตั้งแต่ผมเริ่ม
ใช่ไม่ได้ไปไหนเลยอยู่กับที่เลย
ไม่ใช่ว่าผมไปฝั่งนู้นเหรอคุณวิ่งมานี้เหรอ
ไม่ก็
คุณมาตั้งแต่ผมนับ
ใช่
10,000มารีบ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 ผมเหลือมันไม่ถึง10 นาที
อดเลย
ผมเหลืออีก4คนผมเหลืออีก4คนด้วย
เอาไป
10,000 10,000โอเคครบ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  ตอนนี้ผมมี30,000ผมเหลือ40,000แล้วมันเหลือแค่10 นาทีวะ
ตอนนี้ก็ผ่านไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็เสียงแก เดินหาตุกตักตุกตักนะ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าใครโดนบ้าง
10 นาที10 นาทีมันเหลือเพียวมันเหลือลูกหมีมันเหลือ เอ็มกับใครอีกนาย4คนฝั่งนี้ผมยังไม่ได้เข้ามา มันต้องมีสักคนหนึ่งขึ้นมาตรงนี้แน่
เอ้ยได้ยินหมดอ่ะได้ยินหมดอ่ะเมื่อกี้
ได้ไงเพียวเพียวอยู่นี้ตลอดเหรอ
ใช่
ตั้งแต่ผมเริ่มเหรอ
ใช่
คือตั้งแต่ผมเริ่มตรงนี้เพียวมองผมเหรอ
ใช่
จริง
อยู่ตรงนี้ตลอด
แสง
ตอนนี้ เหลือใครบ้างวะเนี่ย ผมได้ยินเสียงเนทเจอหลายคนมากเลยนะครับ แต่หวังว่าเนทจะไม่เจอเรานะ เฮ้ย
โอเค เขาจะอยู่ที่ไหนวะ มันต้อง ผมเหนื่อย ผมเหนื่อย เฮ้ยตรงนี้ผมยังไม่ได้เช็คนะ ตรงนี้ผมยังไม่ได้เช็ค แล้วมันนำหนักมันกดลงด้วย ฮัลโหล ต้องมีคนแน่ๆ ต้องมีคนแน่ๆ ต้องมีคนแน่ๆนี่แล้ว
โอ้ย
อยู่ตรงนี้ตลอดเหรอ
ใช่ผมเห็นพี่เนทเดินขึ้นไปบนนู้นแล้วก็เดินผ่านผมไปตรงเนี้ย
จริงเหรอ
ใช่
เฮ้ย10,000เวลาจะหมดแล้ว
โอเค เอาตังค์ไว้ ในปอหลังแป๊บนึงนะ
รีบรีบรีบเวลาผมจะหมดแล้ว
นี่ครับโอ้โห
โอ้10,000ครบไหม
เซ็งเลยครบดิ
โอ้
สาวจะนอนแล้วนะ
โอ้และนายจากทุกคนนะเพราะว่านายมีที่แอบที่ดีที่สุด
เนี่ย
นอนพักสบายเลย
ตอนแรกผมจะไปนอนตรงบ้านบอล
อ๋อ
ไม่มีใครช่วยเอาบอลประกบ
โอ้ก็เลยมานี่แทนใช่ไหม
เลยขึ้นมาที่นี่ ใช่
เหลือลูกหมีกับเอ็ม
เฮ้ยสงสัยจะได้เงิน10,000ฟรีๆซะมั้ง เฮ้ย
ก็ผมมาเช็คที่นี่รอบหนึ่งไปแล้ว แล้วมันไม่มี โอ้ สว่างมาก คือผมเช็คที่นี่ไปแล้วมันเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ที่เขาอยู่ ผมเช็คห้องนี้ไปแล้วตั้งแต่แรก ผมตื่นตรงนี้ไปแล้ว
คือทุกคน จะบอกงี้ครับ ที่นี่มันใหญ่นะคือที่เนี่ย MEGA HarborLand Seacon Bangkae นะคือสถานที่มันโคตรใหญ่เว้ยทุกคน คือเป็นสวนสนุกในร่มที่แบบโคตรใหญ่ แต่ประเด็นคือ เรามีคนแอบเยอะเกินไง ถ้าแอบกัน 2-3 คนเนี่ยเนทหาไม่เจอนะแต่นี้เราแอบกันทั้งทีมนะ แต่ผมคิดว่าเนทไม่เจอผม คิดว่าไม่เจอ
ไม่ได้ เขาจะอยู่ที่ไหนฝั่งนี้ไม่ได้มา โอเค ฝั่งนี้ยังไม่มา เจอแล้ว อยู่นี่ตั้งแต่แรกเหรอ
ไม่ได้อยู่ตรงนี้ตั้งแต่แรก
ขยับเหรอ
ขยับมาเพราะว่าเธอไม่ได้บอกว่าห้ามขยับ
อ้าวแล้วเธอเริ่มที่ไหน
เริ่มตรงนู้นในปล่องสีแดงๆอ่ะ
ที่ไหน เราวิ่งมาเหรอเอาเงินมาก็เหลือแค่คนสุดท้ายแล้วเหลือ5 นาที
ใช่ จริงเหรอ
5 นาที เฮ้ยโอ้ ผมไม่ได้ขึ้นในนี้ โห มันจะ โอ้ เอ็มทำอะไร โอ้ เอ็มทำอะไร
ผมจะปิดอันนี้
เฮ้ย
แล้วมันเด้งกลับมาแม่งเลยเนี่ยมันเด้งกลับมา เด้งกลับจะวิ่งผ่านไปแล้วเมื่อกี้
โอ้คือผมกำลังจะขึ้น โอ้ ผมกำลัง อะไรผมชนะ ผมได้ทุกคน
ผมปิดอันนี้แล้วมันเด้งกลับมาผมตกใจเลยเนี่ยผมปิดมันเด้งกลับมาเนี่ย
เฮ้ยคือผมกำลังจะ โอ้ผมไม่ไหว เอา10,000มา ครบ ทุกคน
เกือบแล้วทุกคน
กลับมา
ผมปิดแรงไปหน่อยไหม
ผมนึกว่าเอ็มชนะนะ
ใช่ผมคิดผมชนะแล้ว
ถ้าคุณอยู่ โอเคขอพักผ่อนแป๊บนึงครับโอเคถ้าว่าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate ใกล้จะถึง10 ล้านอย่าลืมไปดูคลิปในช่องเนทอมีและอย่าลืมสมัครสมาชิกผมต้องพักผ่อนนะโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ